แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะผมไม่ได้ใส่โรเล็กนะครับเมื่อกี้ผมเห็นคอมเมนต์
มีคนเขาบอกเขาเขา donate อันนั้นเป็น Super Chat นะเขา donate มาหนึ่งร้อยบาทแล้วสวัสดีคุณใบภูโรเล็ก
อ่าผมใส่ไซโก้นะครับไซโก้
ครับผมให้เกียรติไซโก้ที่ภรรยาเขาซื้อให้บ้าง
ใช่ใช่ใช่ผมจะพูดยังไงอย่างโรเล็กเนี่ยผมผมว่าผมก็
คือ
ตอนนั้นน่าจะอยู่ที่ไหนนะเราไปช่วยเลือกตั้งเขตแปด
อ่าเขตแปดนครแล้วคุณไลฟ์อยู่กับอ่าใน
เออ
TikTok
เออผม
เออ
ผมว่าผมก็อยู่ของผมเฉยๆ
อ่า
<laughs> แล้วอยู่ๆผมก็เออสวย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วตอนนี้ก็คือเรื่องลงพื้นที่ก็ไปแล้วอันนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใส่โรเล็กนี่ก็ไม่ใช่โรเล็กนะครับไซโก้เหมือนกัน
อ่า
อ่า
คือเป็นก็ก็ก็คือดูกันดีๆเออให้เกียรติไซโก้
เออ ให้เกียรติไซโก้ด้วย
เออให้เกียรติไซโก้
ผมด้วย
ไซโก้ไซโก้ก็มีหัวใจ
ด้วย
เออ
ครับผมครับผม
นะครับ
เดี๋ยวขอแวะไปนิดนึงได้ไหมเมื่อกี้พวกคุยเรื่องนี้มา
อ่า
มันมีคนอยากรู้มากเลยคือตอนนี้คนเขาไม่ได้อยากรู้แล้วว่าคุณไปกินข้าวคุณอนุทินจริงไหมไม่จริง
อืม โอเค
อ่า
มันก็เอาออกมาแล้ว
เราพักเรื่องชายแดนแล้วนะ
อ่า
เราไปชายแดน
อ่า
แล้วแบบ
การเมืองใช่ไหม
เออชายแดนการเมืองเพราะว่าผมไม่อยากรบกวนเวลาโรมเยอะเพราะพรุ่งนี้คุณโรมก็ต้องไปลงพื้นที่
ครับ
ก็ มีคนถามว่าคุณโรมกินเมนูอะไรวันนั้นนะ
อีย่า
จำได้ไหม
คือผมจำชื่อร้านไม่ได้เนาะผมจำชื่อร้านไม่ได้แต่ก็คิดว่าพูดได้
เออ ไม่ใช่เยี่ยมใต้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เยี่ยมใต้โอเคถามก่อน
ไม่ใช่ น่าจะเป็นอาหาร ออกทางจีนน่ะอาหารจีนจีนอาหารจีนอาหารจีนอาหารจีนอ๋อ
อาหารจีน เออ เขาใครเป็นคนเลือกคุณอนุทิน
ผมไม่รู้ใครเลือก
หรือว่าคุณทอมอะไรเงี้ยไม่รู้ใช่ไหม
ผมไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าคุณทอมหรือคุณอนุทิน
อ่า
อ่า
แต่กินอาหารจีนกัน
อาหารจีนอาหารจีน
ไอ้ก็ไอ้ก็กินอาหารจีนด้วยวันนั้น
อาหารจีนทั้งคู่
จีนเทาเปล่าจีนเทาเปล่า
มัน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 คงไม่ได้แบบว่าเออผมก็เลือกอาหารจีนแล้วก็ไอซ์เลือกอาหารญี่ปุ่นมันคงไม่เป็นแบบนั้น
อ่า
อ่า
เนาะ
แต่ก็ยืนยันว่าวันนั้นที่ไปคุยกันนะมันมีแค่กรอบแค่นี้จริง
คือผมก็ไม่รู้จะ คือผมเข้าใจนะ ว่า เวลา มองในฐานะของคนที่ อยู่ด้านนอกอ่ะเขาจะรู้สึกว่า
ๆอืม
เฮ้ยมันจะจริงเหรอวะ
อ่า
อนุทินเพิ่งภูมิใจไทยเพิ่งถอนตัวจากการเป็นรัฐบาล
อ่า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คุณเท้งพูดในลักษณะที่ว่าเฮ้ยมันมีการประสานกันหลังไมค์
อ่า
มาแล้วหลังจากนั้นก็มีการเปิดเผยว่ารังสิมันต์โรม ไปคุยเนี่ยมัน มันดูแล้วเนี่ยถ้าโรมจะบอกว่าไปคุยแค่เรื่อง call center มันไม่น่าจะใช่นะ
อ่า
ผมเข้าใจในความรู้สึกนั้นแต่ผมอยากให้ทุกคนเอ๊ะ
อ่า
ว่า ถ้าคุณไปดูอีกเรื่องเรื่องราวอีก
ไอ
universe นึงอะ
อ่า
คุณจำได้ไหมว่าไอซ์กับอนุทินเนี่ยนะครับก็มีการโต้ คารมกันอยู่พอสมควร
อ่า
แล้วคุณคิดว่าพรรคประชาชนจะส่ง คุณไอซ์ ไปเจรจาดีลตั้งรัฐบาล อ่ะหรือหรือจริงๆแล้วเป็นภารกิจหลักของผมผมเป็นรองหัวหน้าพรรค
อ่า
อืม
แล้วผมจะเอาคุณรัชนก ไปด้วย
มีสสอยู่ร้อยกว่าคน
เพื่อไปเจรจาดีลรัฐบาลคือยังไงคือต้องการทดสอบกันก่อนว่ามึงอึดหรือเปล่าเราจะรู้กันเนี่ยเรามึงอึดหรือเปล่าอย่างนี้เหรอ
เอ อ เออ
คือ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 ผมเข้าใจว่ามันพอมันมีองค์ประกอบหลายอย่างอ่ะมันฟังดูว่าแม่งโลมมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่
อืม อืม
ผมไม่ปฏิเสธว่า เรื่องหลักเนี่ย เราคุยเรื่อง call center แล้วมันอาจจะไปคุยการเมืองเออพี่หนูพี่ทำงานกันกันกับพรรคตอนพรรคเพื่อไทยเป็นยังไง
อ่า
มันมีเรื่องเหล่าพวกนี้เราคุย
อืม
แต่มันต้องแยกระหว่างการคุยการเมือง ที่เราเองก็คงอยากจะรู้ว่าตอนพรรคภูมิใจไทยร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยเป็นยังไงบ้างเนี่ย
อืม
มันเป็นคนละเรื่องกับเรื่องดีล
อ่า
ที่จะเป็นการตกลงกันทางการเมืองเป็นการเจรจากันว่าเออเดี๋ยวเราจะมีการถูมือรอนะเราจะมีการดำเนินการนู่นนี่นั่นนะ
อืม อืม
คือ ผม <laughs> ผมจะเอาไอ้ไป ทำอย่างนั้นนะ
อืม
ทำไมผมไม่เอาผมไม่เอาเอาใครเนี่ยผมไม่เอาสส เออไม่ใช่สสละอ่ะคุณ
ต้องเป็นเลขาธิการพรรคอะไรอย่างงี้ป่ะ
คุณพิจารณ์ได้ไหมอ่ะหรือหรือแม้กระทั่ง
อ่า
มือเจรจามือเจรจา
เลขาพรรค เออ หรือหรือแบบ คือคือผมนึกไม่ออกแบบผมจะเอาไอ้ไปเจรจาคือผมจะเอาระเบิดนิวเคลียร์ ไป มึงดูนี่กูมีนิวเคลียร์อย่างเงี้ยเหรอ มัน คือนั่นแหละคืออยากให้มองในมุมนี้ว่า เอ่อ จริงๆการที่ผมกับคุณไอซ์ไปนั่งคุยเนี่ย เราอาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มก็ได้ <laughs> ใช่ไหมเออ
อ่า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 
เออมันมันอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นแล้วก็เราอาจจะคุยกันถึงเรื่องของก็หลักๆอะเรื่อง call center จริงๆคือต้องบอกว่าการนัดอ่ะมันเป็นเรื่องวัตถุประสงค์นี้
อืม
แต่ผมอยากให้เข้าใจคือพอยังไงคือพอถึงวันนัดเนี่ย แล้วปรากฏว่าคุณอนุทินไม่ได้เป็นรัฐมนตรีมหาดมหาดไทยแล้วผมว่าเออคุณอนุทินผมไม่ไปแล้วนะพอดีท่านเพิ่งพ้นจากการเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
อืม
say goodbye บ๊ายบายอย่างเงี้ย
เออ
มันไม่ได้ คือมันก็ต้อง
หรือว่าจังหวะนี้มันควรจะยิ่งเข้าไปเพราะว่าเขาเพิ่งออกไปจากรัฐบาลเขาอาจจะมีข้อมูลอะไรอยากจะบอกเราป่ะ
คือผมมองในสองมุมเนาะตอนที่ไปคุยนะผมรู้ว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนตั้งคำถามตั้งแง่อะไรเงี้ยผมรู้ผมอยู่การเมืองมานานพอ
เออ อืม
เอ่อแต่ผมมองในสองมุมคือหนึ่ง ผมก็คิดว่าถ้ามันมีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานเรื่อง call center เพิ่มก็ดี
อืม
สอง ประธานโทษนะคุณอนุทินอยู่ในฐานะฝ่ายค้านแล้วผมสสฝ่ายค้านสสฝ่ายค้านคุยกับสสฝ่ายค้านไม่ได้เหรอ
อืม
เขากลัวเราชิงตั้งรัฐบาลเขานี่คือฝั่งเพื่อไทยนะ
พูดกันตรงๆเนาะนี่แฟร์ๆเลยนะ
เออ
ผมผมยังไม่ได้คิดไปไกลถึงว่ารัฐบาล จะล่มหลังจากที่ภูมิใจไทยมาเป็นฝ่ายค้านเลย
อืม
ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยต้องคิดดีแล้วในการที่จะบี้ภูมิใจไทยจนภูมิใจไทยจะมาเป็นฝ่ายค้าน
อืม
พรรคเพื่อไทยต้องคิดดีแล้วว่าตัวเองต้องคุมเสียงได้ มากเพียงพอแล้ว
อืม
อืม
สามารถสร้างเสถียรภาพต่อรัฐบาลได้
อืม
เพราะเพื่อไทยเขาบอกว่าเขาเขาเก๋าเกมไหมเหรอเขาเคี่ยวลากดินใช่ไหม
อืม อ่า
เดินไปข้างหน้านี่เราเผลอติดเขี้ยวด้วยซ้ำไป
ลลากมานานแล้วเขี้ยวหักแล้วตอนนี้
เออ
เออคือผมเข้าใจมาโดยตลอดพรรคเพื่อไทยเขาบอกมาโดยตลอดว่าเขาเก่งการเมืองใช่ไหมพวกผมเนี่ยมันเป็นพวกอ่อนหัดเป็นพวกแบบไม่ยังไม่หย่านม
อ่า แม่ชีบทใหม่เออ
เออแม่แม่ชีบทใหม่นี่ไงผมก็ดูพวกเก๋าเกมอ่ะเออก็ก็ก็เขาคงมั่นใจแล้วว่าเขาเอาอยู่อ่ะ
อ่า
เออ
อืม
คือคือคือทำไมนะทำไมการที่ผมกับคุณอนุทินเนี่ยเอาแฟร์ๆเลยนะคุณไม่เชื่อผมเรื่อง call center ก็ได้คุณไม่เชื่อว่าว่าผมมีดีลหรือไม่มีดีลก็ได้แต่ประทานโทษพรรคการเมืองฝ่ายค้านสองพรรคคุยกันเป็นมันจะเป็นปัญหาอะไร
อืม อืม
เอาตรงๆนะ มีปัญหาอะไร
อืม
ซึ่งสภาวะฝ่ายค้านก็ต้องยอมรับว่ามันมันมันไม่ได้เป็นหนทางที่คุณเลือกได้อยู่แล้วถูกไหม
ก็ภูมิใจไทยรวมกับประชาชนรวมกันทั้งหมดตอนนี้ยังไงมันก็น้อยกว่าพรรคเพื่อพรรคเพื่อไทยกับพรรคพวกไม่ใช่เหรอ
อุ้ยแต่มันน้อยนิดเดียวไง
อุ้ย
เฮ้ยห่างกันยี่สิบกว่าคน
โอ้ยอุ้ยงั้นลำบากแล้วถ้าเกิดผมไปเผลอมีคนแซวว่าผมไปกินข้าวกับคุณเอกนัฏในคราวนี้ชิบหายกันหมดเลยนะ
ตอนนี้เขาอาจจะไม่รู้มารู้ตอนนี้หรือเปล่าเนี่ย
เออ ไม่เขายังคบคุณอยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นประเด็นเดี๋ยวพรรคเพื่อไทยจะเครียดกว่าเดิม
เอาแต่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 เอา แต่เอาจริงๆแต่เอาจริงๆคือผมคิดว่า ผมคิดว่าแฟร์ๆเนี่ย
อ่า
ผมไปเข้าใจว่า ทำไมพรรคเพื่อไทยดูเดือดร้อนกับการที่ผมไปกินข้าวกับคุณอนุทินขนาดนี้
เราทำอะไรก็ผิดแล้วโรมตอนเนี้ย
คือไม่ไม่ไม่ผมผมมุมประชาชนผมเข้าใจนะ
อ่า
ผมคิดว่าประชาชนเรียกร้องกับนักการเมืองได้
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าแฟร์ๆก็คือ คนก็อาจจะอยากให้ทุกอย่างมันโปร่งใสไม่เป็นการหักหลังประชาชนผมเข้าใจ แต่ที่ผมไม่เข้าใจคือ ถ้าคุณเป็นเพื่อไทยอ่ะ คุณไม่น่าจะต้องมาเดือดร้อนอะไรกับการที่พรรคการเมืองฝ่ายฝ่ายค้านกินข้าวกันหรือเปล่า
เขาจะนัดแนะในการทำงานกันก็ได้
เขาจะนัดแนะในการทำงานกันเขาจะนัดแนะในการเตรียมอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เออ
ใช่ไหมเผื่อภูมิใจไทยรู้อะไรเยอะเออก็ได้
เออ
ใช่ไหมคือมันมันได้หมดอ่ะก็สมัยก่อนพวกผมตอนเป็นฝ่ายค้านกับพรรคเพื่อไทยผมก็กินข้าวกับพรรคเพื่อไทยอยู่บ่อยๆไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย
อ่า
เออแล้วตอนนั้นเสียงปริ่มน้ำกว่านี้อีก
อ่ะเอ้ยผมว่าถ้างั้นมีวิธี
เออ พี่เต้นเนี่ยหรือหรือปัญหาคือผมไม่ได้ไปกินเยี่ยมใต้
อ่า